สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ เอี๊ยก้วยปะทะ นีม่อชิง เซียวซิงจื้อ และอีเซ็กไซครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ เอี๊ยก้วยรู้ว่านีม่อชิงมีพลังฝีมือยอดเยี่ยม อาศัยแขนเสื้อว่างเปล่าเพียงข้างเดียว คาดว่าไม่อาจปัดการโจมตีที่ผนึกทั้งอ่อนและแข็งของพวกเขาได้ ตอนนี้เซียหลิงนึ่งไม่มีพละกำลังหลงเหลืออยู่เลย อ่อนและทัวอยู่ในอ้อมอกของตน จึงต้องเอียงกายไปทางซ้ายสะบัดแขนเสื้อข้างขวา รัดเอวของนางเอาไว้ ส่วนมือซ้าย ชักกระบี่หนักเหล็กนิลจากด้านหลังสะบัดออกไปคล้ายไม่ได้ตั้งใจ เสียงดังฉาดหนักๆ ง่ามมือขวาของนีม่อชิง ฉีกขาดออกจากกันครับ เงาสีดำสายหนึ่ง พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า นั่นคือไม้เท้าเหล็กที่มีน้ำหนักสิบกว่าชั่ง และเป็นครั้งแรกที่เอี๊ยก้วยใช้กระบี่หนักของอสูรต๊กโกวคิ้วป้าย เพื่อออกมาต่อสู้กับศัตรู ถึงกับมีอานุภาพสูงส่งยิ่งนัก ขนาดเอี๊ยก้วยเองก็ยังรู้สึกตื่นตระหนกยิ่ง นีม่อชิงปวดชาไปครึ่งกาย แขนข้างขวาถูกกระแทกจนไม่มีความรู้สึก แต่มันที่มีสันดานเกรี้ยวกราดดุร้ายคำรามขึ้นสุดเสียง ยันไม้เท้าเหล็กข้างซ้ายกับพื้น ทะยานขึ้นกลางอากาศ แล้วกระหน่ำไม้เท้าลงมาอีกครั้ง เอี๊ยก้วยจึงตวัดกระบี่กรีดแฉลบแนบติดกับไม้เท้าเหล็กของนีม่อชิง หากตอนนี้เอี๊ยก้วยใช้กำลังภายในออกไป ต้องกระแทกนีม่อชิงปลิวกระเด็นไปหลายวา หรือหากสะบัดฟาดกระบี่หนักออกไป ก็ต้องกระแทกจนกระดูกของนีม่อชิงหักสะบั้นจนตายแน่นอนครับ เอี๊ยก้วยที่เห็นเซลิงนึ่งบอบช้ำสาหัส ต้องข้างแค้นจับใจ ที่จริงการลงมือในครั้งนี้ จะไม่ให้ความเวทนาปานีอีกแล้ว ขณะจักเกงกำลังภายในออกไป พันเห็นร่างของนีม่อชิงอยู่กลางอากาศ ขาขาดทั้งสองข้าง ฉุกคิดถึงตัวเองที่แขนขาดไปข้างหนึ่ง อดเวทนาในความพิการเช่นเดียวกันไม่ได้ จึงไม่สะบัดกระบี่ขึ้นเบื้องสูง แต่กลับกดลงที่เบื้องล่างแทน ไม้เท้าเหล็กพุ่งลงสู่พื้น จมลึกลงในดินกว่าครึ่งหนึ่ง ราวปาฏิหาริย์ นีม่อชิงกำไม้เท้าเหล็กแนบแน่น คิดจะใช้กำลังกระชากขึ้นมา แต่แขนขวาที่ถูกกระบี่หนักทั้งเกาะและกด คล้ายถูกจี้จุดเอาไว้ ไม่อาจใช้กำลังได้สักน้อยนิดครับ เอี๊ยก้วยพันกล่าวว่า วันนี้ไว้ชีวิตท่านสักครั้ง จงรีบเร่งหนีไปเถิด นีม่อชิง หน้าเผือดขาวราวซากศพ ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ โดยไม่อาจส่งเสียงได้ เซียวซิงจื้อกับอีเซ็กไซ แม้เห็นว่าเป็นเรื่องราวผิดปกติและผิดความคาดหมายแต่ไหนเลยจะรู้ช่วงเวลาเพียงเดือนเศษกำลังภายในของเอี๊ยก้วยจะรุดหน้ากว่าเดิมมากหลายพวกเขายังคงเข้าใจว่านีม่อชิงหลังจากขาขาดแล้วพลังฝีมือกลับลดทอนลงอีเซ็กไซจึงพุ่งเข้ามาหลายก้าวชักไม้เท้าเหล็กจากพื้นยัดเข้าในมือของนีม่อชิงนีม่อชิงยันไม้เท้ากับพื้นคิดจะกระโดดออกจากบริเวณต่อสู้ไปแต่มีค่าแขนปวดชายังไม่ทันทุเลาพอยันไม้เท้าถึงกับหงายโคมลงกับพื้นเซียวซิงจื้อเห็นกระบี่ทั้งยาวและใหญ่เป็นสีดำสนิทสองข้างไม่มีคมปลายไม่มีเรียวแหลมคล้ายกับท่อนเหล็กอันหนึ่งจึงคุ้นคิดขึ้นว่าเจ้าเด็กน้อยนี้มีวิชากระบี่ที่คล่องแคล่วปราดเปรียวพลิกแพลงแปรเปลี่ยนสุดพิสดารนับว่ายอดเยี่ยมไม่น้อยจริงๆแต่เมื่อใช้ท่อนเหล็กเยี่ยงนี้วิชากระบี่ของมันจะต้องมีกระบวนท่าที่จำกัดแน่จึงตัดสินใจฟาดกระบองเหล็กกล้าของตนใส่กระบี่หนักอย่างฮึกเหิมเอี๊ยก้วยจับกระบี่ไม่เคลื่อนไหวแม้สักเล็กน้อยเก่งกำลังภายในเข้าใส่ตัวกระบี่เสียงดังฉาดหนักๆเมื่อกระบี่กระบองเข้าปะทะกันครับกระบองของเซียวซิงจื้อหักสะบั้นเป็น เจ็ดแปด ท่อนกระจายออกทั่วทุกทิศทางเซียวซิงจื้อจึงกระโดดหนีไปด้านหลังสุดแรงแต่กระบี่หนักของเอี๊ยก้วยแทงตามติดมาเห็นสองแขนของเซียวซิงจื้อหักออกจากกันทันที อีเซ็กไซที่ชำนาญเรื่องตรวจพิสูจน์ของวิเศษเมื่อเห็นเอี๊ยก้วยใช้กระบี่หนักกระแทกไม้เท้าของนีม่อชิงปิวต้องรอบตระหนกจนร้องในใจว่ากระบี่มีความหนักหน่วงปานนี้นับว่าผิดจากธรรมดามากนักและในสีดำคล้ำของกระบี่ยังมีประกายสีแดงอยู่ร่ำไรหรือจะสร้างขึ้นจากเหล็กนินการจริงๆเนื่องจากว่าเหล็กนินการนี้เป็นของวิเศษสุดในแดนดินแม้จะได้สักตำลึงหนึ่งก็เป็นที่ลำบากยากเข็ญในดาบกระบี่ธรรมดาเพิ่มเหล็กนินการเข้าไปสักครึ่งตำลึงเหล็กธรรมดาก็เป็นอาวุธคมกริบทันทีเอี๊ยก้วยเขาไปหาเหล็กนินการตั้งมากมายปานนี้มาจากที่ใดกันแน่และหากกระบี่เล่มนี้เป็นเหล็กนินการทั้งเล่มน้ำหนักต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบชั่งเป็นแน่ไหนเลยจะกรีดกายอย่างคล่องแคล่วว่องไว อีเซ็กไซที่เห็นกระบองของเซียวเซียงจื้อถูกกระแทกจนหักสะบั้นเป็น เจ็ดแปด ท่อนจึงทราบว่ากระบี่นี้เป็นของวิเศษจริงๆและเมื่อเห็นของวิเศษล้ำค่าก็มีความปรารถนาอยากได้ความละโมบก็บังเกิดขึ้นครับจึงรีบกระโดดออกมาทันทีแล้วสะบัดแส้มังกรของตนม้วนเข้าใส่ตัวกระบี่หนักเห็นอัญมณีบนแส้เป็นประกายแวววาวหลากสีเอี๊ยก้วยจึงปล่อยให้กระบี่เหล็กถูกแส้อ่อนรัดเอาไว้แล้วกล่าวว่าเราสองคนไม่เคยมีเรื่องอคติกินใจ รีบล้างแส้กลับคืนไปเถิด แส้อ่อนของท่านสายนี้มีของล้ำค่าไม่น้อย หากถูกทำลายไป ออกจะน่าเสียดายยิ่งนัก อีเซ็กไซจึงหัวเราะขึ้น พันเก่งกำลังกระชากแส้เข้ามา แต่เอี๊ยก้วยกลับยืนแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว เนื่องจากว่าเพชรนับเป็นของแข็งที่สุดในโลกครับ มิว่าเสียดสีกับของแข็งใดๆ ต่างสามารถกรีดทำลายฝ่ายตรงข้ามได้ แต่บรรดาเพชรที่ฝังอยู่ในแส้มังกรทอง กรีดผ่านตัวกระบี่เหล็กนิลกาฬแล้ว กระบี่ถึงกับไม่มีรอยขีดข่วนสักเล็กน้อย อีเซ็กไซต้องร้อนวูบวาบไปทั้งตัว เขาทราบว่าเอี๊ยก้วยนั้นมีพลังฝีมือร้ายกาจ หากไม่ใช้กลอุบายพิสดารเข้าเอาชัย คงยากที่จะช่วงชิงกระบี่มาได้ เอี๊ยก้วยที่รักและห่วงใยต่อเซหลิงนึ่ง เมื่อเห็นนางมีภัย ย่อมต้องสละชีวิตเข้าช่วยเหลือนางเป็นแน่ อีเซ็กไซจึงใช้กลอุบายส่งเสียงเหนือจู่โจม ตวาดขึ้นว่าคายกระบี่ พร้อมกับรวมกำลังทั้งตัวไปที่แขนขวา กระชากแส้ที่รัดตัวกระบี่เข้ามาสุดแรง เอี๊ยก้วยคายมือออกจากกระบี่ ในยามฉุกละหุกร้อนรุ่ม จึงใช้กำลังออกไปอย่างหนักหน่วงและรุนแรง ทั้งกระบี่ทั้งแส้ถูกผลักตรงออกไป อีเซ็กไซรู้ว่ากระบี่นี้มีน้ำหนักมาก จึงระวังตัวไว้อยู่ก่อนแล้ว แต่คาดคิดไม่ถึงว่าพลังที่เอี๊ยก้วยผลักออกไปนั้น จะมากมายมหาศาลปานนี้ อีเซ็กไซเห็นว่าไม่อาจหลบหลีกทัน จึงรีบเกร็งกำลังภายในผลักสองฝ่ามือออกไปสุดแรง เสียงดังโคมใหญ่ อีเซ็กไซถูกกระแทกจนถลาออกไปห้าหกเก้า แล้วฝืนกำลังตั้งหลักเอาไว้ แต่ใบหน้าเผือดขาวราวซากศพ มุมปากแม้ยังมีรอยยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มของความรันทดหดหู่มากกว่ายินดีครับ ในพริบตานั้นรู้สึกว่าอวัยวะภายในพุ่งพล่านปั่นป่วน ยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่กล้าโคจรลมปราณ และไม่กล้าขยับเท้าสักครึ่งก้าว แถมยังมีสภาพดุจกับผีตายซาก เอี๊ยก้วยจึงเดินเข้าไปเก็บกระบี่เหล็กนิลคืนมา แล้วสะบัดเบาๆ ได้ยินเสียงดังตึงตังถี่ยิบ ในแสงอาทิตย์ก็มีประกายแวววาวหลายหลากสี อัญมณีกระเด็นออกจากแส้มังกรทองที่ขาดสะบั้นเป็นหลายสิบท่อน เอี๊ยก้วยที่พิชิตชัยทั้งนีม่อชิง เซียวซิงจื้อ และอีเซ็กไซ สร้างความตื่นตระหนกต่อผู้คนอย่างใหญ่หลวง ครั้งนี้ร่างกายไม่เคลื่อนไหว เพียงอาศัยกำลังภายใน ก็กระแทกอาวุธของพวกมันทั้งสามคน จนหักสะบั้น ทั้งยังทำร้ายพวกมัน จนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย ผู้คนทั้งหลายยิ่งไม่เข้าใจความใน ได้แต่เหลียวมองกันด้วยความตื่นตระหนก จนใจสั่นสะท้านครับ รู้สึกเป็นหลักวิชาที่ออกจะลึกล้ำจนเกินไปจริงๆ และนี่ก็คือการต่อสู้ของเอี๊ยก้วยกับนีม่อชิง เซียวเซียงจื้อ และอีเซ็กไซครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความเก่งกาจของเอี๊ยก้วย หลังจากที่ฝึกวรยุทธ์กับพี่อินทรีสำเร็จ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ